Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับน้องนี้ก็มาอยู่กับไฮโลไทยพื้นบ้านนะผมนะเออมากี่รอบกี่รอบก็ไฮโลเหมือนเดิมผมนะน้องหมวยก็ยังเป็นคนเดิมอยู่เนาะไม่อัปเดตสักทีเลยว่าดูตัวนี้มาก็หลายเดือนแล้วนะ อ่ะลองดูที่เปิดนี้ยังไงเอ่ยสูงจะมาต่อหรือเปล่าสูงมาว่ะสี่หกห่ก
สี หก หก
แม่งดูสิบเอ็ดไฮโลมันออกมันน่ากลัวจริงๆว่ะ แล้วมันไม่ได้ออกแบบซ้ำกันด้วยนะมันออกมั่วนะแบบนี้ผู้ชมนะ มันนึกอยากมามันก็มันนึกอยากไหลสองมันก็สองซึ่งข้างหน้าไม่มีต่ำสองหรือสูงสองเลยอะ แบบนี้ดูยากต้องดูลูกเต๋าเอาครับผมนะ มาโอเคผมนะเปิดนี้ผมก็ขอเล็งไว้ในด้านสูงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันไหลอยู่ผู้ชมนะ มันไหลอยู่ก็ตามมันไปก่อนแล้วกัน เปรียบเทียบง่ายๆเปรียบเทียบลูกสี่ห้ากับสี่สี่พอเห็นไหมต้นเกมเลยสี่ห้ากับสี่สี่อ่ะมันลงหน้าต่ำอยู่เพราะฉะนั้นไอ้หกหกกับหกหกตัวนี้แม่งต้องลงหน้าหน้าสูงแน่หน้าเดิมแน่นอน ลองดูดิ จะใช้ได้หรือเปล่ากันดูสองลูกเต๋า อย่านะเพื่อนเออห้าแล้วอย่าตามนะเออสองห้าหกสวยงาม
สอง ห้า หก
สามจุดบนนี้มันใช้ได้จริงๆว่ะ แต่บางทีบางครั้งบางคราวก็ใช้ไม่ได้ผลนะผู้ชมนะมันไม่มีอะไรได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกใช่ไหมล่ะเออไม่มีอะไรได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราดูนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเผื่อมันออกตัวนู้นตัวนี้มาเราก็พอจะผ่านหูผ่านตาบ้างครับผมเนาะดีกว่าไปใส่มั่ว อ่ะโอเคผมนะตอนนี้ห้าหกอีกแล้วห้าหกตัวเดิมลงหน้าสูงนะจ๊ะ อ่ะไม้นี้ก็เหมือนเดิมผมนะเราก็ตามหน้าสูงไปต่อ เพราะว่าตัวเดิมลงหน้าสูงเราก็ลงหน้าสูงเห็นหกหกไหมล่ะห้าหกหกกับสี่หกหกอ่ะซึ่งมันลงหน้าสูงเราก็สูงต่อดูก่อนว่าเปิดนี้อะไรจะเข้าครับผมนะ เผลอๆนี่สูงยาวนะสูงยาวเข่าดีครับผมนะแต่ไม่ตีเข่าเลย <laughs> เอา เอาอ่ะอย่าดิอย่าดิอย่าอย่าดิสองสี่หกสวยงาม
สอง สี่ หก
สี่หกมาอีกแล้วอ่าคราวนี้ดูหน้าสี่หกนะ สี่หกนี่มีหนึ่งตัวคือสิบเอ็ดไฮโลใช่ไหมล่ะเอียวสี่หกเห็นไหมสี่หกตาที่ตาที่สี่อ่าดูสี่หกตาที่สี่ มันมาลงสิบเอ็ดไฮโล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล่นหน้าเดิมเราต้องไปสิบเอ็ดไฮโลกับต่ำเพราะว่าต่ำกับสิบเอ็ดไฮโลนี้ไม่ได้ต่างกันเลย ตามที่ว่าผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราจะมองสิบเอ็ดไฮโลมองเป็นหน้าต่ำไปเลยเพราะมันเป็นสีแดงเหมือนกัน อ่ะ เน็บสิบเอ็ดไฮโลก็ไว้เยอะๆหน่อยครับผมนะเผื่อมันเข้าแต่ผมคิดว่าไม่แน่เหมือนกันว่ะ เพราะว่าดูสังเกตจากหน้าเดิมมันมานี่มันเป๊ะมากเลยเห็นไหม ดูสี่หกนี่มันจะลงหรือเปล่าสิบเอ็ดไฮโลคูณสิบด้วย เอียวห้าห้า โอ้โหเอียวสามหกเรียบร้อย
หนึ่ง สามหก
บวกเหมือนเดิมครับผมนะบวกเหมือนเดิม เอาใช้ได้ผลนะผมนะต่อไปดูสามหกนะ มีหรือเปล่าสามอ่าสามหกมีตาที่สี่ซึ่งเป็นสองสามหกสิบเอ็ดไฮโลเหมือนเดิมเห็นไหมตาที่สี่นะถ้าเกิดว่าไม่เห็นกดดูเต็มจอนะถ้าไม่เต็มจอจะไม่เห็นจะงง ดูตาที่สี่สามหกลงหน้าสูงอ่ะโอเคครับผมนะไม้นี้ก็ตามเลยหน้าสูง อ่าตาม step เหมือนเดิมผมนะถ้าเกิดว่าเราเดิน step นี้แล้วเราบวกเราเดิน step นี้ไปต่อนะแต่ถ้าเกิดว่าเดิน step นี้แล้วไม่บวก ดูใหม่ว่ามันมาในแบบไหนครับผมแล้วก็แก้เกมกันไปมันไม่มีอะไรตายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มาน้องหมวย <laughs> จะโดนงัดทั้งงัดหรือเปล่า เฮ้ยน่าสวยห้าว่ะเออเอียวห้าหกสวยงา
หนึ่ง ห้าหก
ม <laughs> โดนมาอีกหนึ่งดอกเอา เออบวกพันสามบวกรอบละพันละพันก็เอาละคุณผู้ชมนะ ทุนพันห้าตอนนี้ก็อยู่ที่สี่พันแปดร้อยกำไรเท่าไหร่วะเนี่ยกำไรสามพันสามอืมกำไรสามพันสามก็อยู่ได้คุณผู้ชมนะต่อรอบอ่ะแต่ก็ไปต่อดีกว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะเล่นอีก <laughs> คิดคลิปแอดไม่ถึงสี่นาทีเลยว่าสั้นอีกมันถึงนะประมาณห้านาทีคุณผู้ชมนะมันเล่นนานไม่ได้เอาจริงนะเล่นนานแล้วชอบเสีย เพราะฉะนั้นก็ได้แล้วหนีดีที่สุดคุณผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรครับผมนะบอกเลยแนะนำเลยอย่าไปเล่นนาน เออใครเล่นนานนี่ไม่มีรอดสักรายครับผมนะบอกเลยขนาดตัวผมเองก็ไม่รอดนะลองล่อดิมาเข้ารอบหนึ่งเกมหนึ่งอ่ะเล่นเป็นชั่วโมงในเกมเกมเดียวอ่ะ โอ้โหยังไงแม่งก็เสีย เอา
สอง
ได้อยู่สองสองสาม
สอง สาม
<laughs> เอาเรื่อง สังเกตด้วยนะว่า รูปแบบห้าหกนะมันมากี่รอบต้องแก้เกมไปด้วยนะไม่ใช่ห้าหกนะเรามาเจอมาสี่รอบซึ่งมันไปหน้าเดิมทั้งหมด รอบที่ห้ารอบที่หกนี้ต้องอ่านไว้ด้วยนะว่ามันมาขนาดนี้แล้วมันจึงยังจะมาอยู่อีกหรือเปล่าใช่ไหมล่ะต้องสวนเหมือนอันนี้เห็นไหมล่ะสวนมาลงหน้าต่ำแม่งมาจริงอ่ะมันมาแล้วสามตัวไงมันจะไม่ลงหน้าเดิมอีก มันก็ไม่น่าจะใช่ครับผมนะมันต้องสวนตอนนี้สวนแล้วนะสวนมาลงหน้าต่ำแล้วนะ อ่ะขออีกทีครับผมนะเห็นเศษอยู่อ่าดักด้วยเศษครับผมนะถ้าเกิดว่าเศษเราทำแต้มบวกไปต่อเราก็ไปต่อนะ ตอนนี้ผมเซฟไว้ละห้าพัน แต่ถ้าไม่บวกก็ตัวใครตัวมันนะผมนะยังไงก็กำไรหกสี่เอียว
ห้า
แม่งเสือกห้าหกหก
หก
เหมือนจะเป็นหนึ่งตัดหนึ่งครับผมนะแต่เราไม่ตัดต่อครับผมนะเราเอาแค่นี้พอ
หก
<laughs> หนีดีที่สุดครับผมนะเล่นอะไรก็อย่าไปเล่นนานนะผมนะเดี๋ยวจะโดนเขาให้ครับผมนะผมก็ขอตัวแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ